3 ข้อแตกต่างในการให้ AI ตั้งชื่อบริษัท กับผู้เชี่ยวชาญมีข้อดีข้อเสียยังไงต้องดูคลิปนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะได้ชื่อเร็วมากค่ะ หลังจากที่เราใส่คำสั่งนะคะ เราก็จะได้รับชื่อนะคะในเวลาไม่กี่วินาทีค่ะ ข้อที่2นะคะชื่อมีความแปลกใหม่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราให้ chatgpt นะคะเจนเยอะๆเนี่ยบางชื่อก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างมากนะคะ ข้อ3นะคะ AI นะคะไม่สามารถตรวจสอบชื่อบริษัทนะคะว่ามีความคล้ายคลึงกับบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ก่อนแล้วหรือเปล่าค่ะ เรามาดูในฝั่งของการตั้งโดยผู้เชี่ยวชาญกันบ้างนะคะ ข้อที่1ค่ะการตั้งโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ สามารถวิเคราะห์ตามหลักวันเดือนปีเกิด การใช้ชื่อที่สมพงษ์นะคะของเจ้าของกิจการและหุ้นส่วนประกอบได้ค่ะทำให้ชื่อที่คุณใช้นะคะเป็นชื่อที่มงคล และเสริมดวงชะตาอย่างแท้จริงค่ะ ข้อที่2นะคะสามารถตั้งชื่อที่เสริมดวงกิจการให้เหมาะสมกับลักษณะของธุรกิจได้ค่ะ ข้อที่3นะคะสามารถกำหนดเงื่อนไขคำเฉพาะได้นะคะ ตามความต้องการเลยค่ะ ข้อที่4นะคะเดี๋ยวแถมให้ละกันค่ะ ถ้าคุณนะคะตั้งชื่อกับผู้เชี่ยวชาญนะคะ ทางเรานะคะก็จะตรวจสอบให้ด้วยค่ะ ว่าชื่อที่ตั้งให้นะคะ ไม่ซ้ำในทะเบียนการค้าค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากได้ไอเดียแบบคร่าวๆนะคะ ให้ใช้ AI ได้ค่ะ แต่หากว่าคุณนะคะต้องการชื่อบริษัทนะคะ ที่สามารถนำไปจดตั้งได้นะคะ แล้วก็ช่วยเสริมดวงชะตาของเจ้าของกิจการนะคะ แนะนำค่ะให้ตั้งชื่อกับผู้เชี่ยวชาญจะดีกว่าค่ะ เพราะ AI นะคะอาจจะตั้งชื่อให้คุณค่ะ แต่ผู้เชี่ยวชาญนะคะจะพาคุณไปสู่เป้าหมายได้ง่ายกว่าค่ะ เริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่งด้วยชื่อและโลโก้ฮวงจุ้ยนะคะ